เป็นความรักที่แพทตั้งใจ ทุกอย่างไม่ได้เป็นข้อผิดพลาดนะคะ มันเป็นการเตือนว่าเราได้ เคยมีครอบครัวมาแล้วเราจะไม่ถอด
ครับ
จนกว่าจะมีความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งเหมือน5 ปีที่แล้วที่เคยเกิดขึ้น
แพทกำลังจะมีข่าวใหญ่มาบอกพี่ จะให้คนอื่นอุ้มให้หรืออุ้มเอง ย้อนกลับไปวันนั้นวันที่มีลูกวันนั้นเนี่ยพี่ก็ยอมรับว่าจะไหวไหมคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้ววันนี้ผ่านมา5 ปีเป็นยังไง
สบายมากค่ะพอมีเขาว่าทำให้แพทอยากมีอีกคนเลยนะ จนคิดจะไปเก็บไข่ละเร็วๆนี้
จะเก็บไข่
ไม่ได้มีใครหรอกค่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าผู้โชคดีคนนั้นจะมาเมื่อไหร่แล้วปีนี้แพท36แล้วพี่วูดี้แล้วเราก็มีการแบบตรวจสุขภาพเรามีถามคุณหมอก็บอกว่า
โอเค
จริงๆมันควรจะเก็บก่อนแต่36หมอเห็นคุณแพทยังแข็งแรงเก็บเลยถ้าอยากเก็บเราก็เอาความคิดนั้นมาคิดอยู่ในหัวนานเนี่ยผ่านมาหลายเดือนมากจนเพิ่งสารตะได้ว่าเก็บไว้มันก็ไม่เสียหายู
ถ กและกะจะให้คนอื่นอุ้มให้หรืออุ้มเอง
กะท้องเองกะท้องเองแต่ว่ายังตอนนี้ไม่มีผู้โชคดีเข้ามา
กะท้องเองเลย
แล้วพอผู้โชคดีเข้ามามาแต่ตัวทัวยกแก๊งคนสวยหนึ่งที่มีเอ็กซ์ตร้า
หนึ่ง
หล่อหนึ่ง
ครับ
และมีไข่พร้อม
อีกหนึ่ง
ที่สมบูรณ์มากอีกหนึ่ง
แล้วทำไมยังไม่มา
เรื่องเยอะ
แล้วเคยเช็คว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องอารมณ์ไหม
นั่นเด็พี่วูดดี้
พี่เริ่มเป็นห่วงแพทเพราะว่าพี่รู้สึกว่าก็ปีหนึ่งที่เขาอยู่กับคุณน่าจะโอเคแล้วอยู่ดี
มันเกิดจากแบบ
วันนี้คุณตื่นมาแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเค
ใช่หรือเราต้องไปหาหมอ
หรืออยู่กลัวอะไรบางอย่าง
คือมันคงมีเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมแล้วแพทเป็นคนไม่พูดแล้วระเบิดทีเดียวคือแบบถึงเขาก็ดีแต่มันอาจจะเป็นเรื่องหยุมหยิมที่เกิดจากเราซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นที่ตัวแพทเขาก็ยังงงจนถึงทุกวันนี้ถ้าเราไม่เลิกกันวันนั้นอะไรเงี้ยแพทบอกเออไม่หรอกคือมันเป็นที่ตัวแพทแพทรู้สึกว่า เหมือนมันแพทรู้สึกอิ่มตัว แล้วแพทก็รู้สึกอยากอยู่คนเดียวแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการไหมแพทก็ยังไม่ใช้คำว่าเลิกเพราะเลิกเราใช้มากๆไม่ดี เราก็ใช้คำว่าห่าง เพื่อวัด ว่ามันเป็นความรู้สึกแค่ฮอร์โมนตกความรู้สึกชั่ววูบหรือความรู้สึกอะไร พอห่างปุ๊บความอยากเจอไม่มีอ๋อ เธอไม่ใช่นั่นเอง ก็แยกย้าย
อาจจะเป็นว่าฉันอาจจะต้องมีผู้ชายในชีวิตแต่จริงๆแล้วปรากฏคบไปก็ไม่ได้ต้องการจริงๆ
ใช่เขาอาจจะไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่เราขาด
เราขาดอะไร
นั่นน่ะสิพี่วูดี้
เพราะพี่รู้สึกว่าตอนนี้ก็มีครบแล้วเนาะ
ใช่เรามีเงิน เรามีลูกที่น่ารัก
เรามีความรัก
เรามีงานแต่อาจจะเป็นเพราะว่าพอเขาเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราขาดทุนมั้ง ถูกไหมแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเราโอเคละแต่ถ้าเรารู้สึกขาดทุนมันก็อาจจะไม่ใช่ไงหรือเรารู้สึกแบบเบื่อหน่าย
แล้วคนที่จะมาเป็นกำไรให้กับคุณเนี่ยมันก็ไม่
มันต้องเป็นคนที่ใช่ค่ะ
มัน
สวรรค์ สร้างคนที่ใช่มาพี่วูดี้เวลาพี่วูดี้อยู่กับแฟนพี่วูดี้จะรู้สึกว่าเบื่อยังไงแต่ไม่อยากเลิกถูกไหม
ถูกไม่มีคำว่าเลิกไม่มีน้ำบ่อหน้า
ไม่นี่แสดงว่านั่นคือคนที่ใช่ แต่ถ้าแพทยังเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าคนนั้นไม่ใช่ เราแค่รู้สึกวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วแบบว่าไม่ใช่แต่ว่าเอ๊ะก็ไม่แน่ใจถึงบอกว่าลองห่างพอห่างปุ๊บ ไม่ใช่จริงๆด้วย ก็แยกย้ายแค่นั้นเองแพทก็เชื่อว่าความรักมันมีแล้วมันก็จะมีต้องมีคนที่พอดีกับแพทที่แพทจะไม่มีความรู้สึกนั้นที่ไม่ตื่นขึ้นมาหรือหันไปหาเขารู้สึกว่า ออกไปจากชีวิตแพทได้ไหมมันจะต้องไม่มี และคนที่ผ่านมาไม่แพทอย่างที่บอกไม่มีใครไม่ดี ทุกคนน่ารักมาก ทุกคนทำเต็มที่ในแบบของเขา เพียงแค่มันอาจจะยังไม่พอดีกับแพทแค่นั้นเอง
พี่ยังเห็นทีมงานบอกว่านี่คือแหวนของเบนป่ะ
ใช่ค่ะ
แหวนในวงไหนครับ
วงนี้ค่ะ อันนี้เป็นแหวนมั่น แหวนแต่งอยู่ข้างบน จะสลับกันใส่ แต่ก็จะใส่เขาโดยตลอดแพทจะบอกว่าอะไรพี่วูดดี้เหมือนมันเป็นความรักที่แพทตั้งใจ ทุกอย่างไม่ได้เป็นข้อผิดพลาดนะคะ คือทุกอย่างมันเป็นความตั้งใจแล้วคือเขาคือคนที่ใช่ที่สุด ในชีวิต ที่แพทสามารถตัดสินใจที่จะยอมให้ตัวเองท้องได้เนี่ย มันคือที่สุดแล้ว จนวันนี้แพทก็ยังรักเขาในอีกรูปแบบหนึ่ง ทีนี้ด้วยระยะเวลาพี่วูดดี้ มันเหมือนว่าเราเพิ่งจะใส่แหวนได้ไม่นาน แล้วมันก็มีเหตุที่ทำให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อือฮึ
สิ่งเดียวที่แพทนึกถึงเขาได้ตลอดเวลา คือ การที่เรามีแหวนวงนี้ไว้ ตลอดเวลาพี่วูดดี้เข้าใจไหมแล้วก็ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมาปีกว่า จนมีน้อง แล้วก็แยกกันอยู่ แพทใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาตลอด3 ปี โดยที่มีใส่แหวนตลอด พอวันหนึ่งที่เรามีคนอื่นเข้ามา เรานึกไม่ออกว่า4 ปีที่เราใส่แหวนแล้วเราจะถอดไปไว้ตรงไหน มันกลายเป็นว่าตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน แพทจะต้องเช็คแล้วว่า มีแหวนอยู่ในมือไหม
อืม
ทุกวันเราก็เช็คจนมันเป็นเหมือนอ c เซสซอรี่ที่ติดตัวไปแล้ว
อืม
มันเป็นการเตือนว่าเราได้ เคยมีครอบครัวมาแล้ว
ครับ
คนที่เข้ามา เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อืม
ใช่ เราจะไม่ถอด จนกว่าจะมี ความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งเหมือน